ทำบุญหวังผลจะได้บุญหรือไม่ เราทุกคนเมื่อมีโอกาสได้ทำบุญ ช่วงตั้งจิตอธิษฐาน เราก็จะขอให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขร่ำรวยขึ้น ได้ทำงานที่ดี ได้เรียนต่อที่ดีๆ หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือแม้กระทั่งขอให้ได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีๆ แต่บ้างก็บอกว่าเวลาทำบุญอย่าหวังผลอะไรตอบแทน จะทำให้ได้บุญมากที่สุด นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ทำบุญแล้วหวังผลตอบแทน จะถือว่าไม่ได้บุญหรือไม่ ทำบุญเพื่ออะไร ก่อนอื่นต้องย้อนมาดูถึงเหตุผลของการทำบุญกันก่อน เราทำบุญเพื่อให้เรารู้จักการเสียสละแบ่งปันสิ่งที่มีเพื่อมอบความสุขให้แก่คนอื่น แต่สำหรับคนที่ต้องการกำลังใจในการทำบุญ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงอานิสงส์ของการทำบุญ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนหันมาร่วมกันทำบุญมากขึ้นทำบุญหวังผลให้ตนเองรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเรียนสุขภาพแข็งแรง หรือหวังผลจะได้คู่ครองที่ดี ถือว่าผิดไหม ไม่ผิดอะไร หากจุดประสงค์ของเราเป็นการทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตัวเอง ทำบุญด้วยความศรัทธาว่าสิ่งดีๆที่ทำไปจะเป็นประโยชน์ใครอีกหลายๆคน โดยหวังว่าผลบุญนั้นส่งผลให้ชีวิตเรามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วย แต่หากเป็นการทำบุญโดยมีจุดประสงค์แห่งความละโมบโลภมาก อยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่ใช่ของของตน หรือต้องทำความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ไม่คำนึงถึงคนอื่น และยังไม่มีจิตศรัทธาในการทำบุญเช่น ทำบุญเพื่อหวังผลทางธุรกิจ ขอให้ได้แย่งงานจากบริษัทคู่แข่งได้ หรือทำบุญเพื่อหวังคู่ครอง โดยขอให้อีกฝ่ายเลิกกับสามีภรรยาเพื่อมาหาตน อย่างนี้ถือว่าทำบุญด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ ถือว่าเป็นการบั่นทอนบุญ และหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เกิดผลบุญนั้นๆอีกด้วย ทำบุญห้ามหวังผลอะไรเลย ถ้าคิดว่าทำบุญห้ามหวังผลอะไรเลยแม้แต่น้อย ความคิดนี้ก็ดูจะสุดโต่งเกินไป คือทำบุญแต่กาย แต่ใจนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะอยากให้ผลบุญที่เราทำเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นแบบนี้ก็เกินไป ทำบุญแบบไหนที่ได้ผลมากที่สุด ทำบุญด้วยจิตใจบริสุทธิ์เปี่ยมด้วยศรัทธา แต่ไม่หลงงมงายจนมากเกินไป คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน โดยขออนุญาตยกประโยคจากคุณดังตฤณมาว่า เมื่อไหร่ที่คุณให้จนเกิดความรู้สึกราวกับซื้อของให้ตัวเอง นั่นแหละคุณทำทานอย่างแท้จริง การทำบุญที่ถูกวิธีและได้ผลที่สุดนั่นคือ ก่อนทำบุญไม่คิดเรื่องผลตอบแทนใดๆ ขณะทำบุญเป็นสุขกับการให้อันเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นๆ หลังทำบุญอิ่มเอมใจกับสิ่งดีๆที่ได้ทำให้ผู้อื่นเป็นสุข เท่านี้ใครๆก็ทำบุญแล้วได้ผลบุญกันทั่วหน้าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก สนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ